เริ่มด้วยการเข้าแอปเป๋าตังนะคะ เลือกไปที่ G Wallet ค่ะ กดไปที่เติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ จากนั้นก็เลือกแบงก์กสิกร แล้วก็เลือก QR พร้อมเพย์ค่ะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ เพื่อที่จะเซฟ QR code อันนี้ลงในเครื่อง หรือว่าถ้าใครกลัวจะหาไม่เจอจะ capture อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ออกจากแอปเป๋าตังนะคะ ไปเข้าแอปกสิกรค่ะ เลือกไปที่สแกน จากนั้นก็ให้เลือกรูปภาพ เลือก photo นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เป็น QR ที่เรา capture ไว้หรือว่าบันทึกไว้เมื่อกี้นะ กดต่อไปค่ะ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าแอปเป๋าตังค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ กดต่อไปได้เลย กดยืนยันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเติมเงิน ทีนี้ก็ให้เราออกจากแอปกสิกรนะคะ มาเข้าแอปเป๋าตังค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเงินเข้ามาแล้วนะคะจำนวน 300 บาท ถ้าเราต้องการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็เข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ การจ่ายเงินนะคะ ทางร้านค้าก็จะยื่น QR code ให้เราสแกน และเมื่อเราสแกนแล้วนะคะ ยอดเงินที่เราจะต้องชำระเนี่ย ก็จะถูกหักออกไป ตัวอย่างก็ประมาณนี้ค่ะ ลองไปเติมเงินแล้วก็ลองไปใช้กันดูนะคะ ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ